สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง เป้ซาวด์นะครับวันนี้สิพามาเบิ่งเครื่องเสียงระบบของเอกซาวนะครับ ที่ใดมาใหม่ก็จะเป็นนี่ครับ ดอกสิบห้านิ้วนะครับ คันนี้ครับ ดับเบิลยู อาร์ อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นดอก แปดร้อย วัตต์นะครับ แม่เหล็กขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลนะครับ บ่อยสามนิ้วนะครับ เอาใส่ตัวบนนะครับตู้บนนะครับ เป็นดอกคันนี้ ตัวล่างเป็นนาโกย่านะครับ แล้วก็เสียงกลางที่ใส่ครับ เป็นเสียงกลาง เอ็ม พี สองดอกนะครับแหลมโอบอ่อนสองดอกนะครับ แล้วก็ ดอกแพลตินัมสองดอกนะครับ มาเบิ่งระบบเครื่องปรุงเอานะครับ เครื่องปรุงที่ใส่ก็เป็นแพลตินัมครับนี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับ ปีนะครับ ปีไม่ใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ อี คิว นี่บ่ได้ใส่นะครับ ส่วนเสียงขับกลางนะครับ ใส่ power ตัวนี้ ส่วนขับเบสเราใส่ power สิบห้า ดี นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับครับเบสจำนวนสอง สองใบนะครับ ครับมาเบิ่ง switching ครับ switching เป็น ตัวนี้นะครับ ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังนะครับ
เด็กผ่าคลอดต้องสฟิงโกไมอิลินช่วยสร้างสมองไวและบีแลคทิส เอสมอลค่ะ
สวยขยี้ใจสาวแม่ฮักนางไม้ โลก ส่งกระใสกันแค่ สวยเหลือแค่ อยากใกล้ชิด แม่นเจ้าสิมีลูกดีก็บ่ได้เกี่ยวกับลูกใดใด สัวสม องค์เอวเอ้ยอลังงานสร้างคักอีหลี สนองวาสนาของอายแน่นาได้ไหมคนดีสิมีบุญบ่นอ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี
จะลองต่อเป็นตู้ ตาตู้อันนั้นนะครับ
มือสอง ส่งน้องพี่หน่อยน้องนึกสว่าเอาบุญ
ดอกคันนี้ครับ
ยอมดวงใจได้โปรดรักรักพี่ ได้ พี่จะขอสัญญา
เปิดตาตู้บนนะครับตอนนี้
จะรักแก้วตาจะชีพมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี สลา เฮ้ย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 เชิญเชิญ สุดยอดของสาวโสดครับยกไม้ใส่อยู่ช่วยกันเดินรอบนี้ด้วยเป็นงานที่คนที่ไปหมด ที่หลงรักเธอเข้าแล้วไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง ส่งน้องพี่หน่อยน้องนึกเสียว่าเอาบุญ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าจะมาอัปเดตหยังกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเป้ ซาวด์นำนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ